คำพูดเดียวสามารถทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนได้หรือไม่คำถามนี้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งหลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตัดสินใจแจ้งความบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลด้วยถ้อยคำที่ถูกตีความว่าเป็นการพาดพิงองค์กรอย่างรุนแรงแต่ที่น่าสนใจคือคำพูดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์เพียงอย่างเดียวแต่เป็นส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งซึ่งเปิดโอกาสให้ถามว่าการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรผ่านสื่อมวลชนควรมีเส้นทางอย่างไรเพื่อให้เป็นธรรมและไม่ก่อให้เกิดคอ ความเข้าใจผิด ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวสารราวกับระเบิดเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบอำนาจให้ตัวแทนเข้าแจ้งความดำเนินคดีต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหลังพบว่าการสัมภาษณ์ของเขาในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งและการเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีถ้อยคำที่ถูกตีความว่าตำรวจนี่คือแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเห็นว่าถ้อยคำนี้เป็นการใส่ความองค์กรลดทอนคุณค่าและศักดิ์ศรีของหน่วยงานอย่างร้ายแรงทำให้ประชาชนเข้าใจผิดและเสื่อมศรัทธาต่อองค์กรในภาพรวมและส่งผล กระทบโดยตรงต่อเกียรติยศของข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจพลาดการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรผ่านสื่อมวลชนมักมีเส้นขอบเขตที่เบลอๆทั้งผู้พูดและผู้ฟังอาจมีความเข้าใจที่แตกต่างกันการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงอาจเป็นเพียงการแสดงออกถึงความกังวลหรือความไม่พอใจต่อปัญหาบางประการแต่ก็อาจถูกตีความว่าเป็นการพาดพิงองค์กรอย่างร้ายแรง ดังนั้นการมีกฎระเบียบที่ชัดเจนในการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรผ่านสื่อมวลชนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดและการกล่าวหาที่ไม่จำเป็น ในกรณีนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลือกที่จะแจ้งความเพื่อรักษาสิทธิตามกฎหมายและปกป้องชื่อเสียงขององค์กรซึ่งฝ่ายกฎหมายได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอและเอกสารถอดเท็จคำพูดส่งมอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนแต่คำถามที่น่าสนใจคือการดำเนินคดีนี้จะส่งผลต่ออนาคตของการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรผ่านสื่อมวลชนอย่างไร จะทำให้ผู้คนคิดว่าการพูดถึงปัญหาขององค์กรเป็นเรื่องที่เสี่ยงและควรหลีกเลี่ยงหรือไม่ และนี่คือส่วนที่คนใหญ่ที่สุดก็อาจมองข้ามการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรผ่านสื่อมวลชนไม่ได้เป็นเพียงการชี้ชอบข้อผิดพลาดแต่ยังเป็นการช่วยให้องค์กรเหล่านั้นพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ดังนั้นการมีกฎระเบียบที่ชัดเจนและเป็นธรรมในการวิพากษ์วิจารณ์องค์กร จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเปิดเผยและปลอดภัย ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ควรมีกฎระเบียบที่เข้มงวดในการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรผ่านสื่อมวลชนหรือไม่ หรือควรให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยไม่กังวลว่าจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ขอเชิญทุกท่านมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์